สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์เกตศรีกลุ่ม 4 รหัส 070 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนพลพามีกลุ่ม 4 รหัส 078 ครับ on แทนด้วย x 0ครับ off แทนด้วย x 1ครับ R แทนด้วย y 1ครับ Y แทนด้วย y 3ครับ G แทนด้วย y 2ครับ ระบบการทำงานกด on R ทำงาน 80 วิครับ และ G ทำงาน 50 วิครับ และ Y ทำงาน 30 วิครับ และระบบจะกลับมารันที่ R ครับ และกด off เป็นการหยุดทำงานของวงจรครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์เกตศรีกลุ่ม 4 เลข 070 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนพลพามีกลุ่ม 4 เลขที่ 078 ครับ กดสตาร์ท หลอดแดงจะทำงาน 8 วิ เมื่อหลอดแดงทำงาน 2 วิ หลอดสีเขียวที่เลี้ยวไปทางขวาจะทำงาน 5 วิ เมื่อหลอดแดงและเขียวที่เลี้ยวไปทางขวาหยุดทำงาน หลอดสีเขียวจะทำงาน 5 วินาที เมื่อหลอดสีเขียวหยุดทำงาน หลอดสีเหลืองจะทำงาน 3 วินาที เมื่อหลอดสีเหลืองหยุดทำงาน หลอดสีแดงจะทำงานและวนลูปไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกด off ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติพงษ์เกตศรีกลุ่ม 4 รหัส 070 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนพลพามีกลุ่ม 4 เลขที่ 078 ครับ ระบบการทำงาน เมื่อกด on หลอดสีแดงจะทำงาน จะทำให้หลอดสีเขียว หรือหลอด walk ทำงาน เมื่อหลอดสีเขียวหรือหลอด walk หยุดทำงาน หลอดสีแดงหรือหลอด
Stop
stop จะทำงานเมื่อหลอดสีแดงหยุดทำงาน จะทำให้หลอดสีเขียวทำงาน เมื่อหลอดสีเขียวหยุดทำงาน หลอดสีเหลืองจะทำงานแทน เมื่อหลอดสีเหลืองหยุดทำงาน หลอดสีแดงทำงานและวนลูปการทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะกด off ครับ จะโดน